สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับพี่น้อง อ่ะมื่อนี้พาพี่น้องมาอยู่กับบรรยากาศ อ่ะเขาบางทรายครับผม จะอยู่ บนเขาตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถอยู่บนเขานะครับตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ สามารถเดินขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าจะขับรถขึ้นมาก็ได้นะครับนำเป็นรถจักรยานยนต์กับรถรถเก๋งได้นะครับ รถกระบะอู้ รถใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ ทางนะครับสูงนะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้จะมีเป็นพระอุโบสถนะครับ มีองค์พระนะครับ ท่านใดที่ จอมลงทุน <laughs> ท่านใดจะขึ้นมาไหว้พระก็ขึ้นมาได้นะครับ พร้อมได้ชมวิวสวยๆด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าจะเป็นโซน สะพานใหม่ชลบุรีนะครับ ตัวจังหวัดชลบุรี ตรงนี้ก็จะเป็น องค์มีองค์พระนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์สามารถมองเห็นโซนจังหวัดชลบุรีได้ โอ้สามร้อยหกสิบองศาได้นะครับ แดดแรงนะครับวันนี้ วันที่สิบ ตุเอ้ยธันวาคมนะครับผม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ะอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับผม บรรยากาศดีวิวสวยนะครับ ขึ้นมาไหว้พระได้นะครับ แล้วก็สามารถ ถ่ายรูปสวยๆชมวิวสวยๆโซน ตัวจังหวัดชลบุรีได้เหมือนกันนะครับผม อลังการงานสร้างนะครับโซนนี้ ท่านใดอยู่ใกล้ก็แวะมาได้นะครับ จัดเต็มนะครับวันนี้ออนทัวร์นะครับ อ่ะนานๆได้ลงคลิปทีนึงนะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ